สวัสดีเพื่อนๆ FC นะคะ คลิปนี้ก็จะมาสรุปชุด สามตัวบนเนาะ เมื่องวดที่แล้วแอดก็ลงไปให้แล้ว29ชุดเมื่อคลิปที่แล้วบอกงวดที่แล้วใช่พูดผิดนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วแอดลงชุดตรงโต๊ะไป29ชุดนะคะแอดก็จะมาสรุปชุดที่หน้ามาให้เนาะ ชุดโต๊ดของแอดเนี่ยคือแอดทำคลิปมา3งวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่4เดี๋ยวแอดจะให้ดูสถิตินะคะสถิติจากที่แอดทำไปเนาะ3งวดงวดแรกแอดลงไป1ธันวานะคะ หวยมันออก805นะคะแอดลงไป850แต่ว่า2ตัวบนน่ะแอดลง05นะคะแอดมาจับอันนี้ไม่ตรงเอง ก็เข้า3ตัว กับ3ตัวโต๊ดกับ3ตัวบนตรงๆนะคะในงวดนี้ ข้อมูลแอดก็มีในคลิปเนาะก็ลองเพื่อนๆก็ลองไปดูเอาต่อมาก็เป็นงวดที่16ธันวานะคะ ก็แอดก็ให้ไป35ชุดเนาะ ก็ ออก093แอดให้ไป903นะคะ อันนี้รู้สึกจะเข้า2ตัวไม่ใช่ไม่ได้เข้า2ตัวค่ะงวดที่3เข้า2ตัวอันนี้เข้าแค่โต๊ดถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ลืมๆเนาะ ต่อมาก็เป็นงวดที่30นะคะ งวดสิ้นปีเนาะ แอดก็วางไป39ชุดมันแล้วแต่สูตรนะคะบางสูตรก็ได้เยอะบางสูตรก็ได้น้อยที่เราไปดึงออกมานะคะเอาเลขเด่นไปดึงออกมา ก็ได้691นะคะ หวยมันออก196แต่แอดวางรู้สึกจะวาง ชุด2ตัวบนชนกัน9สำนักนะ69ในชุดรองนะคะ ก็เข้า2ตัวบนด้วยในงวดนี้นะคะ ก็ได้ทั้ง3ตัวโต๊ดและ2ตัวบนนะคะ ต่อมาในงวด เดี๋ยวนะคะ ของงวดนี้เนาะแอดลงไปคลิปแรกก็29ชุดค่ะ แต่29ชุดแล้วก็ แอดก็จะมาสรุปอันนี้แหละใน29ชุดเนี่ยเป็นชุดเด่นนะคะ อันนี้เลขเด่นเนาะแอดให้ไป แต่แอดคิดว่า มันมีแต้มที่ว่าชนกันมากและเลขมันสวยแอดก็เลยเอามาเพิ่มให้เดี๋ยวแอดจะเขียนอีกใบหนึ่งนะเพื่อนๆก็แคปอันนี้ไว้ก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวแอดจะเอาอีกใบที่แอดเขียนนะมาวางแล้วจะอธิบายให้ฟัง เพราะพื้นที่แอดน้อยนะคะหน้าจอมันไม่พอ นี่แอดก็ นี่นะคะแอดเขียนมาให้เลยเนาะ แล้วก็จะอธิบายให้ฟังเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมียืดยาวในคลิปนะคะ อันนี้คือเด่นนะคะ เนี่ย เด่น ก็เพื่อนๆก็เอาไปดึงในชุดโต๊ด21 29ชุดแรกนะคะ สรุปชุด3ตัวบนนะคะตรงโต๊ด ในสูตรแรก29ชุดแอดก็ดึงมา5ชุดนะคะก็มี207 307 397 095และ390นะคะ อันนี้คือเพิ่มตามแต้มนะคะเพราะแต้มมันหน้ามาก็จะมี8 082 092แล้วก็695แล้วก็392นะคะ รวมทั้งหมดเลย9ชุดนะคะ เน้นนะคะ9ชุดเด่นในงวดนี้ คือแอดทำร้อยมานะคะที่ชนกันอ่ะ ลืมไปแล้วมันรู้กี่สำนัก3สำนักหรืออะไรเนี่ยแอดก็ลืมแล้ว แอดก็ได้หลักร้อยมา036นะคะแอดวางตามหลักร้อยนะคะ คือเอาหลักร้อยเป็นหลัก หน่วยนะแอดก็ทำชนมันได้แค่2ตัวเนี้ย คือ2กับ5แอดก็เอาหน่วยเป็นหลักนะคะเพื่อนๆก็พิจารณาดูเอาเนาะ ส่วนแต้มเนี่ย แอดเก็บข้อมูลเยอะมาก10สำนักเลยค่ะ10สำนักเนี่ย ไม่หลุดแน่ไม่หลุดหมดแน่ ชนกันที่8สำนักเลยก็คือ3ตัวเนี้ยนะคะชนกัน8สำนักหลุด2สำนักนะคะ069นะคะ อันเนี้ยถ้า10สำนักหลุดแค่2สำนักนะ มาแน่เลย3ตัวเนี้ย แล้วก็ชนกัน7สำนักค่ะ หลุดไป3สำนักก็คือแต้ม7ตัวเดียวชนนะคะ ชนกัน6สำนักถ้าหลุดไปทั้งหมดเลย4สำนักนะคะจาก10สำนักก็คือ8ตัวเดียวแต่ถ้าชน50 50 50 50คือชนมาแค่5สำนักหลุด5สำนักก็มีนี่ค่ะ2ตัวเนี้ยคือแอดเอามาลงให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองเลยว่าเอ้ย แต้ม แต่แอดที่แอดขีดเส้นใต้เนี่ยแต่แอดเอาแค่แต้มเด่นนะคะ คิดว่าไม่หลุดแต้มเด่นเนี่ย ก็มี207 307 397แล้วก็028 082แล้วก็เนี่ย695เนี่ย ที่จะแนะนำให้เพื่อนๆเล่น คือแต้มนี้ค่ะ แต้มเด่นได้เลย เพราะแต้มเนี่ย หลุดกันยากเพราะเป็นแต้มหลักแต่ละสำนักให้หลายชุดคือหลุดยากแล้วแอดเอามาชนให้10สำนักเนี่ยมันชนกันที่เลขนี้ ก็เพื่อนๆก็พิจารณาดูเนาะ ว่ามันสมควรจะมาหรือไม่มาแต่แอดก็รักอยู่แค่5ชุดเนี่ยค่ะแต่อย่าทิ้งอีนี้นะคะเนี่ยชุดนี้ก็สวยแต่มันไม่ตรงแต้ม ก็ไม่รู้มันจะแหวกแหกแนวไปหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าแต้มเนี่ยมันก็ไม่ตรงอีกอะเนี่ยถ้ามันมี1ก็น่าลุ้นนะแต้มเนี้ย เนี่ย โอเคนะคะเพื่อนๆ392เนี่ยจะมีแต้มเป็นแต้มเนี่ยแต้มกันเนี่ย392เนี่ย แอดก็มาสรุปให้เนาะ3ตัวบนและแอดจะมาสรุปก่อนหวยออกอาจจะ1วันหรือ2วันถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็เข้ามาดูนะคะ จะสรุป3ตัวเลขหน้าเล่นกับ2ตัวบน2ตัวล่างให้อีก1อาจจะ1คลิปก่อนหวยออกนะคะถ้ามีเวลาอันนี้ก็มาสรุปให้ก่อนเลยเพราะเหลืออีกตั้ง3วันหรือ4วันเนี่ย หวยถึงจะออกก็สรุปให้เพื่อนๆก็ลองเอาแต้มไปนั่งตัดดูถ้ามีเลขในใจหรือมีสูตร3ตัวเก่ง โต๊ดก็ลองเอาอันนี้ไปตัดดูนะคะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยขอบคุณค่ะขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ